Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix.
อือหือ บอกแค่นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุย ฮัลโหลฟาน
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ มันถึงเวลาของเองแล้วสินะที่เองจะต้องไปโลดแล่นน้องชาย
<laughs> ครับนะ
ลุยเลยเต็มที่น้อง
ครับ
แต่ว่ายินดีต้อนรับเสมอถ้าเกิดว่าสมมติเบื่อเบื่อแล้ว
ได้ครับนะถ้าเกิดว่า แบบว่านั่นก็น่าจะกลับมาแหละ
ไม้แดงต้องหายไม้แดงต้องหาย
อ่า
เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ยไม่แน่หรอก
นี่
เขาอาจจะอยู่บนฮอจนเบื่อแล้วก็อาจจะไปอยากโลดแล่นไปฟาดหัวคนน่ะเออ
อยากอยู่ในหอนะ
อยากอยู่ในหอ
ใช่นี่แหละแต่ว่า
ไอ้เหี้ยแตก
เมื่อกี้มันเป็นดูที่เออ
เดี๋ยวผม จะพยายามใช้ไม้นี้ตีคนให้ตายครับนะ
อุ้ยไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียส
โอ้พี่มันตีไม่ตายพี่มันตีไม่ตาย
เราเอาให้มันที่สุด เท่าที่เราจะสนุกได้ล้านคว้ามันวะแต่ว่าพี่ก็อยากจะฝากเตือนเรานิดนึงด้วยว่า บางทีอะโอเคเราคิดว่าเราเป็นคนใจเย็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแก๊งเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่พาเราไป พี่ก็เลยข้อแนะนำก็คืออย่า
ครับ
เอาอารมณ์ไปตามส่วนรวมเข้าใจใช่ไหม save ตัวเองไว้ก่อน นึกภาพออกใช่ไหมครับระวังไว้นิดนึงนะน้อง
เข้าใจครับนะ
ขอให้เล่นให้สนุก
ครับ
ได้เลยบอกเป็นอย่างว่าเป็นอย่างไม่ต้องซีเรียสเหงาก็กลับมานะ
ได้ครับได้
ได้เลยแล้วจะว่าจะไปอยู่แก๊งไหนเหรอ
อ่า ดีเคครับนะ
ฟาน
ครับ
น้อง ฟาน
ครับพี่
อันนี้พี่เห็นชอบด้วย
อ๋อ ขอบคุณครับ
ได้เลย อย่าลืมถ้าเกิดว่าสมมติเจอปัญหาอะไรหรืออะไรติดต่อช่วยเหลือได้กันได้เสมอไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้พี่ขอบคุณที่ช่วยงานพี่มาตลอด เองคือหนึ่งใน the best ของพี่เหมือนกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกที
แล้วก็
หลังจากเองออกก็คือเป็นอีก part หนึ่งละก็คืออ่ะส่วนหนึ่งพี่ก็ดูแลเองตรงนี้แต่ส่วนที่พี่ต้องดูแลเต็มที่ก็คือเองกำลังจะได้พบเจอต่อจากนี้แหละเนาะ
ครับผม
มึงทำได้สู้ๆ
ครับนะขอบคุณครับ
ครับผมครับเฮ้ยแท็กเนี่ยบอกน้องๆด้วย บอกถ้าเกิดว่าสมมติเจอไอ้ฟานอะไรพวกนี้ใช่ป่ะก็แบบ
ต้องข้ามเคสนี้ไปใช่ไหม ก็กดติ๊กเคสไปแล้วว่าเราเคสผ่านแล้วไม่ต้องมาฮอไม่ต้องมาไม่ต้องแข่ง เดี๋ยวผมทำให้นะ
กูรอดได้ด้วยตัวเองมั้งไอ้อิ๋ว
<laughs> เอาเอาโธ
ฟังก่อนนะ
่
วันไหนที่มึงมีตีนะ
ช่วยเหลือตัวเองไง
เดี๋ยวพวกกูจะที่ตีฉุกเฉิน
โอ้โห
พี่คะแล้วก็จะมีน้องๆที่หมดสัญญาหมอก็คือได้
เซอร์ไพรส์
อ่าฮะ
รับใบประชาชนวันนี้ก็น่าจะมีออก หลังเที่ยงคืนน่าจะมีปลดออกอีกประมาณสัก น่าจะเกือบ10 คนค่ะแล้วก็จะมีน้องๆจะไปอยู่แก๊งเพิ่ม
ไม่มีปัญหาเราก็แค่รับคนใหม่เข้ามา ถ้าเขายังชื่นชอบในการเป็นหมอก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากเล่นแก๊งก็ไม่เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะสุดท้ายเราก็เจอกันได้ตลอด
ตกลงซื้อไหม
ใช่แล้วก็หนูแจ้งน้องๆไปแล้วค่ะที่แบบน้องๆที่จะไปอยู่แก๊งหนูก็บอกเหมือนกันไว้ว่าถ้าเกิดว่าแบบว่ามี story ใน part นั้นก็นั่นแหละค่ะพบเจอเบอร์หนูก็ติ๊กติ๊กติ๊กว่าแบบ ติ๊กว่าเคลียร์แล้ว
เปิดนั่นเหรอครับ ไม่ได้
ไอ้ฟานอันนี้เคลียร์เองนะถ้าเกิดว่าสมมติ
โอ้โห
ถ้าสมมติมันทำเหี้ยๆอย่างนี้ก็ report มาเลยนะ
แต่คนสถิติแล้วคนออกหมอร้อยนี่หรือเป็นเพราะอย่างนี้
แหมฟานทำเหมือนแบบไป mark เบอร์ได้มั้ง ทำเหมือนแบบ
บอยนะถ้ากูแรมเพจบ้านแล้วกูตีมึงตายกูจะบัฟมึง
อย่างนี้ เอ
ไปเว้ย
เอา
อ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าคนที่ไปเป็นหน่วยงานน่ะจะแบบจะได้เปรียบเรื่องการคำนวณเส้นทางในการอุ้มนะเว้ยฟาน
เป๋าหมอ
เพราะฟานขับรถโง่ค่ะพี่
160 ครับ
อ้าว
บัตรด้วย
ขับรถโง่อันนี้
ใช่อันนี้เรื่องจริงเลย
ไอ้ฟาน
เฮ้ย
อันนี้การันตีเลยอันนี้การันตีเลยอันนี้กา
เฮ้ย
อัน
โอ้
รันตีเลย
นี้หนูการันตีค่ะตั้งแต่แบบว่าไปไล่เคสกับ
โห
ขอดูบัตรด้วยได้ไหม
ฟานมาก็คือ นั่นแหละค่ะให้ฟานอยู่บนฮอดีที่สุดพี่
การที่มันจะลงภาคพื้นเนี่ยมันต้องเรียกผมไปด้วยอะบอกมาขับให้หน่อย
โห โอ้ โห
อันนี้
ขนาดเก็บเห็ดยังให้เพื่อนไปขับให้อะดูมัน
เอาน่ะเราส่งกันด้วยความไม่เครียดแล้วกันไม่อะไรอาวรณ์เพราะสุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดี
ถูก
เอ้า
เล่นให้เต็มที่น้องโชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อยอย่าให้เสียชื่อ
เคสหมอ
หมอวอลซิตี้
ได้
แล้วถ้าเกิดอย่าลืมนะเจอแรมเพจอ่ะ
เรียบร้อย
มึงโฟกัสอีแก่เลยนะ อีแก่ข้างหลังกูเนี่ย
ว้า ไม่ลงดีกว่า
คนนี้เขาไม่ค่อยลงอ่ะดิ
อ๋อใช่หนูไม่ค่อยลงพี่ แต่ว่าไฟฟ้ามันไม่เคยตีหัวหนูคิไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่าจะเป็นเพราะว่าไวเบอาถรรพ์มั้งพี่
ไม่ใช่ ไม่คือของกูอ่ะมันยังแบบคือถึงกูอายุเยอะแต่ว่ากูหนังนุ่มไง
เอ๊ะแปลก แปลกแหละ
เขาเรียกว่าพี่หนังเหนียวพี่แต่ไม่ใช่หรอก
อิ๋ว ไม่ต้องย้ำก็ได้
เอา โอเคพี่
ฟาน
ไออิ๋วแล้วไอเนี่ยไอเดี๋ยว
พี่ยุ
มีเรื่องต้องคุยด้วยนะเว้ยอิ๋ว
ฮะผมเหรอนะ
ใช่ใช่
ไอ้อย่างครับนะ
เรื่องหมอที่ Multiverse อ่ะ
อ๋อได้ครับนะ ท่านนับพร้อมเลย
แจ็ครวมเรื่องไว้แล้วกัน
ใช่ค่ะพี่หนูทำรวมเรื่องไปแล้ว ก็รอทีเดียว
โชคดี ปานน้อง
ครับนะ
อันนี้คือเขาแต่งชุดขาวมาส่งเองเหรอ
ฮะ
นู่นนะ
แหม ไม่น่าใช่นะนี่
เซ็ตชุดขาว ไว้อะไรแบบมุ้งมิ้งอะ
โชคดีโชคดีโชคดีสู้ๆไว้น้อง มีอะไรช่วยเหลือก็ติดต่อมานะน้อง
ได้ครับ
ได้เลยครับครับโชคดีครับ อันนี้คืออะไรอ่ะนี่
ไปอิวทำคนเดียวหมอมาตัวอิวทำคนเดียว
อันนี้บ่อยพี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อันนี้บ่อยประจำโรงพยาบาลแล้วก็อันนี้พวก girl group
girl group เหรอ
ใช่พวก girl group พี่
มีใครโสดไหม
เงียบฉี่
กูว่าเขาน่าจะโสดกันหมดแต่เขาไม่เอากูแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่เขายังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
ใช่แล้วยังเด็กอยู่
นี่พี่ไอชุดบอลนั้นเหมือนน่ะไอนั่นจะออกไปอยู่แก๊งนั้น
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว โอเค
น้องน่าจะไปอยู่กับพี่ชายที่ออกไปก่อนหน้านี้
ใคร
แบร์เชอร์วินที่อยู่แก๊งเอสค่ะที่เข้าตู้เพราะว่าออกหมอ100%
อ๋อโอเค
ร้อย
เออ น้าต้องจัดการด้วย
โอเค
สวัสดีครับ
นี่บ่อยประจำ
เป็นบ่อยเหรอ
ใช่บ่อยประจำเวนเทีย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเวนดี้ครับ
เวนดี้บ่อย
ใช่แล้ว
เราเสิร์ฟอะไรอ่ะ
เสิร์ฟ
ให้นายยัดไปดิไม่ต้องห่วง
เสิร์ฟ ไม่ได้คิดไว้ครับวันหลังมาถามได้ไหม
ได้โอเคครับ
ทับสแต็กได้ไม่ใช่เหรอ นะครับนะ
ครับว่าไงครับ
เอาเมกะโฟนมาคืนไหมพี่มันต้องคืนให้พี่แรปหรือว่าให้คืนให้นาย
ต้องคืนให้แท็กต้องคืนให้แท็ก
มันเอามาจากพี่แรปนี่ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวให้
ของหมออยู่ที่แล้วใช่
โอเค
นั่นแหละจะฝ่ายและไอ้แท็กมาคืนก็ได้
ได้ค่ะเพราะว่าของหมอตอกแตกเป็นคนดู
โอเคพี่โอเค
ถือสองอันจะเป็นเมกาเมกา
หมอครับหมอ
ใช่คือสองอันนี้มันจะดัง
อันเท่าไหร่นะครับ
ไปโชคดีโชคดีโชคดี
ดังขึ้น
ครับ
อรพันธ์